ต่อไปครับติดตามชมครับอือหือคนลากจระเข้ครับ อือหือ ลากจระเข้ครับ จระเข้อ้าปากแล้วครับตอนนี้โอ้ลูบหัวจระเข้ครับสุดยอด อือหือโอ้ คาถานี้มาดี จระเข้ครับว่าไงจระเข้อ้าปากแล้วจระเข้อ้าปากแล้วจระเข้อ้าปาก อือหือว่าไงครับ จระเข้อ้าปากแล้วครับ อือหือว้าวจระเข้อ้าปากโอ้โหสุดยอด จระเข้อ้าปากครับตอนนี้เอาหัวเข้าไปอยู่จระเข้โอ้โอ้โอ้ย สุดยอด โอ้โห ข่มขืนจระเข้ข่มขืนจระเข้ โอ้โหสุดยอดสุดยอดเออ โอ้โหช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ดเอ้ยเอ้ย เอ้ยไอ้เจ็บปั๊บปั๊บไป โอ้โห พอพอเลอะเทอะแล้วพอ
ผมอะ มาเฟียสยามของแท้ คุณน่ะมันของปลอม แต่ของจริงนี่ เสือ นี่ มังกร สองอย่างรวมกัน มึงอะของปลอม ของแท้มันต้องกูนี่ ความเจ๋งมันอยู่กับกูนี่ รู้ปะ ถ้าไม่เจ๋งจริง อย่าสะเอะ ของแท้อยู่ที่นี่ มึงเข้าใจนะ อะไรวะ
ฮะ
ไปไหนดีวะเกม
อ่ะดิวเมียต่อปะล่ะ
ดิเฮีย
ไปเลยไปไป
กูหนีเมียมาแล้วไอ้สัตว์
เออ เดี๋ยวกูขับเข้าไปใกล้ๆน้องเนี่ย
เที่ยวไหมคะ เที่ยวไหมคะคือละห้าร้อยทำอะไรกันได้
เฮ้ยโอเคเฮียเจอตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้เร็วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ดูก่อน ไม่ได้เสียใจเฮียเลยเฮียเหยียบตีนกูนิ้วแตกแล้วเฮียเอ้ยเป็นกะลีอยู่ดีๆโอ๊ยไอ้เหี้ย
ช่องหาคุณหลุดอ่ะ
หยอกหลุดอยู่นั่นน่ะ
喂，小妹儿啊，生了，男孩儿女孩儿啊？男孩儿。多少斤呢？三十二斤吧。我得称多大呀？
ไม่ได้จริง ยังแควกเลย เสื้ออะไรมึงเนี่ย
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá. Brinca. Let me see you jump. Brinca. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca.
Ahí para allá. Brinca. Let me see you jump. Brinca. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.